นะคะ เราก็จะมาเจอกันอย่างนี้ทุกๆวันนะคะ ไหนวันนี้เราเรียนวิชาภาษาไทยไปแล้วใช่ไหมคะ อ่ะมาดูนะคะ
ก็ดูอยู่เนี่ย
ดูนะคำคล้องจองนะคะคำคล้องจอง คำคล้องจองคืออะไรนะคะคำคล้องจองคืออะไรนะคะ
หน้าไหนอะจำไม่ได้
หน้าไหนยังไม่หน้าไหนคะลูกนะยังไม่หน้าไหนนะดูตามคุณครูก่อนเมื่อเช้าเนี่ยคุณครูให้คลิปไป2คลิปเกี่ยวกับเรื่องของคำคล้องจองนะคะเรากำลังจะขึ้นพาทีนะคะพาที
โอ้ อยู่นี่แหละ
ที่ 5นะคะ
โอ้นี่แหละ
บทที่ 5เนี่ยนะคะจะเป็นการเขียนเรื่องนะคะผิดแตกต่างจากที่นักเรียนเคยเรียนมานะคะนักเรียนเคยเรียนมาเนี่ยเป็นบทร้อยแก้วธรรมดาเป็นความเรียงธรรมดาแต่บทนี้นะคะนำเอาคำคล้องจองนะคะมาเรียบเรียงเป็นเนื้อเรื่องดังนั้นนักเรียนก็จะต้องมีพื้นฐานของคำคล้องจองพอสมควรนะคะเอาไปเปิดดูซินะคะว่าคำคล้องจองคืออะไรนะคะ คำคล้องจองก็คือนะคะคำที่มีสระเดียวกันนะคะและตัวสะกดในมาตราเดียวกันนะคะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องมาตราตัวสะกดไปแล้วนะคะ
อืม
นักเรียนก็คงที่จะมีความคล่องแคล่วในการใช้มาตราตัวสะกดพอสมควรนะคะ
นั่น
แต่พยัญชนะต้นต่างกันพยัญชนะต้นนะคะก็คือนะคะพยัญชนะตัวแรกของคำนั้นๆนะคะ
ไปไหนอ่ะ เป็นแบบนี้
อาจจะมีเสียงวรรณยุกต์เหมือนกันหรือแตกต่างกันก็ได้
ไม่เป็นเลยได้
คำคล้องจองเนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัสซึ่งในส่วนใหญ่เราจะเห็นได้จากคำประพันธ์นะคะ เอามาดูตัวอย่างคำคล้องจองเมื่อกี้บอกแล้วนะคะคำคล้องจองก็คือคำที่มีสระเหมือนกันตัวสะกดเหมือนกันนะคะแตกต่างเฉพาะวรรณยุกต์นะคะแตกต่างกันพยัญชนะต้นนะคะมาดูคำว่าเต่า เต่าคล้องจองกับคำว่าเกา ไหมคะเต่านะคะผสมด้วยสระเอา เกาผสมด้วยสระเอาสระเหมือนกันนะคะ แต่แตกต่างกันตรงพยัญชนะและวรรณยุกต์เห็นไหมคะเดิน คล้องจองกับคำว่าเงินนะ
เก้า
เปรี้ยวกับคำว่าเขี้ยวนะคะ คำคล้องจองเนี่ยอาจจะมีได้หลายลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือคำคล้องจองสองพยางค์สองพยางค์ พยางค์คืออะไร พยางค์ก็คือเสียงที่เปล่งออกมานะคะจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ อย่างเช่นคุณครูออกเสียงคำว่าโรงเรียนครูออกเสียงกี่ครั้งลูก ครูออกเสียงสองครั้งนั่นหมายถึงว่าคำว่าโรงเรียนมีสองพยางค์มีหนึ่งคำ
เออ
นะคะ ต่อไปนะคะคำคล้องจองสองพยางค์คำคล้องจองสามพยางค์นะคะ ทีนี้มาดูนะคะ คำคล้องจองเนี่ยนะคะคำคล้องจองสองพยางค์เนี่ยมีลักษณะเป็นแบบไหน คำคล้องจองสองพยางค์นะคะก็คือนะคะ คำกลุ่มคำนะคะกลุ่มคำที่ ออกเสียงสองครั้งนะคะโรงเรียนนะคะ อ่านแก้วตา ยาใจ เนื้ออ่อนอ้อนแม่ รังแกแก้มือไหมคะ
ดูอยู่
ทีนี้เขาจะคล้องจองกันยังไงนะคะนักเรียนก็ดูนะคะพยางค์เนี่ยพยางค์แรกเนี่ยกลุ่มคำแรกเนี่ยนะคะ คำหลังเนี่ยนะคะ
ไม่ ร้อนอ่ะ
พยางค์ที่สอง พยางค์ที่สองนะของกลุ่มข้างหน้าจะคล้องจองกับนะคะพยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำหลังครูจะแยกออกเป็นกลุ่มคำข้างหน้าและกลุ่มคำข้างหลังแบบนี้นะลูกนะคล้องจองกันเนี่ยคำที่สองนะคะของกลุ่มคำแรกเนี่ย
ปิด
จะต้องเหมือนนะคะสะกดมาตราเดียวกันนะคะ มีตัวสะกดเหมือนกันนะคะนี่นะคะคำที่สองนะคะของกลุ่มคำแรกกับคำที่หนึ่งของกลุ่มคำแรกเอาไหนลองอ่านซิข้าวหอมอันนี้อ่านว่าอย่างไร
ปิดไฟ เดี๋ยวปิดทีวีปิดไฟดูไม่มีอะไรดูอ่ะ
โรงเรียน
โรงเรียน เขียนอ่าน แก้วตา ยาใจ
ค่ะ
เนื้ออ่อน อ้อนแม่ รังแก แก้มือ
นะคะตัวสีแดงนี่คือคำคล้องจองกันจำไว้ว่าถ้าเป็นคำคล้องจองสองพยางค์นะคะพยางค์ที่สองพยางค์สุดท้ายพยางค์ที่สองของกลุ่มคำแรกเนี่ยนะคะจะนะคะคล้องจองกับคำแรกนะคะของกลุ่มคำหลังนะคะเอาไหนเราลองมาฝึกแต่งคำคล้องจองกันสิ
อีก
เริ่มจาก ร่มเกล้าคุณครูเริ่มคำว่าหน้าฝน ขนของ ให้ร่มเกล้าแต่งต่อสิ ร่มเกล้าแต่งต่อสิจะว่ายังไง ตอนนี้ขนของลูกร่มเกล้า เราลงท้ายด้วยสระอ
ต้องหาครับ
งองูสะกด ดังนั้นจะต้องคล้องจองกับคำไหน
ต้อง ต้องหาครับ
อะไรนะครับ
ต้องหาครับ
ต้องหา ต้องหามีความหมายไหม โอเค ต้องหาเอาได้ค่ะเอาต่อไปค่ะต่อไปขอที่นราพันธ์ค่ะนราพันธ์ ต้องหาคำมาคล้องจองสิลูก คนอื่นคิดไปด้วยนะคะลูก
กาบินครับ
อะไรนะครับ
กาบินครับ
โอเค อันนี้มีคำว่าหาใช่ไหมคะล่มเกล้าบอกว่ากาบินนะคะ คำไหนตรงกับคำไหนคะลูกคำว่าหากับคำว่ากาค่ะโอเค
หนึ่งรถเป็น
ถ้าคุณครูอยากให้มีคำคล้องจองต่อไปอีกนะคะใครจะเป็นคนตอบ
โต
ใครจะเป็นคนตอบ
กินปลา ครับ ปิ่นโต
ดูพูด
ครับ
ดีค่ะใครตอบคะปิ่นโตนะคะ
ได้เฉย
คำว่าบินนะคะบออิโนบินนะคะกับคำว่าโตกับคำว่าปิ่นนะคะตัวสะกดเหมือนกันแต่ที่แตกต่างกันคือพยัญชนะต้นและวรรณยุกต์เห็นไหมคะเอ้าขออีกสักสองคำค่ะลูกปิ่นโต ใครเอ่ยเดี๋ยวคุณครูขอดูรายชื่อก่อน ขอน้ำชาค่ะขอน้ำชาน้ำชาเปิดไมค์พอดีขอน้ำชาค่ะ น้ำชา หน้าฝนขนของต้องหากาบินปิ่นโต น้ำชาน้ำชาเอามาโปรดก็ได้ค่ะมาโปรดเปิดไมค์
โบกมือค่ะ
อะไรนะคะ
โบก
มาโปรดโบกมือโบกมือได้ไหมคะลูก
มือค่ะ
ปิ่นโตไม่มีตัวสะกดนะคะไม่มีตัวสะกดนะผสมด้วยสระโอ ดังนั้นคำที่จะมาขึ้นต้นต้องเป็นสระโอ
อืม
เปลี่ยนพยัญชนะค่ะลูกเปลี่ยนจากตอเต่าเป็นอะไร เปลี่ยนตอเต่าเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ร่มเกล้าโมแล้วโมแล้วร่มเกล้าโมอะไร ได้ไหมคะ
โมโหครับ โมโห
อ้าวโมโห ล่มเก้า
โมโหค่ะ
ได้ค่ะลูกนะคะนี่คือการเขียนนะคะการเขียนคำคล้องจองที่มีสองพยางค์นักเรียนต้องเลือกคำคล้องจองที่มีสองพยางค์นะคะมาเขียนต่อกันโดยให้มีคำคล้องจองก็คือคำสุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะคล้องจองกับคำแรกของกลุ่มคำหลังนะคะนี่คือลักษณะของการเขียนคำคล้องจองสองพยางค์นะคะต่อไป
เปิดไมค์เหรอ เปิดไมค์เหรอ มันปิดไมค์ของหนู
ไปดูที่คำคล้องจองสามพยางค์ คุณครูขอปิดหน้าต่างแป๊บหนึ่งลูกฝนตกค่ะ
ที่ฝนไม่ตกเลย
นะคะ ตอนนี้ถ้ามีสามพยางค์ล่ะทำยังไงสามพยางค์ก็นับคำที่สามลูกเป็นคำสุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะจะคล้องจองกับคำที่หนึ่งนะคะหรือนะคะสำคัญเลยคือหรือคำที่สองก็ได้นะคะคำที่หนึ่งหรือคำที่สองก็ได้นะคะอย่างอันแรกเรารักกันนะคะสามพยางค์เรารักกันนะคะลงท้ายก็คือสระอะนอหนูนะคะคล้องจองกับคำว่ามันศึกษาเห็นไหมคะกันกับมันนะคะแตกต่างกันนะอันนี้ก็ใช้ได้นะลูกพยัญชนะต้นตัวกันเนี่ยก็เป็นกอไก่แต่คำว่ามันเป็นหอมอก็ถือว่าคล้ายกันก็ได้นะคะลูกต่อไป น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า นะคะ คำว่าเรือกับคำว่าเสือนะคะ ข่าขิงก็รา ข่าก็แรงอันนี้เป็นสุภาษิตเห็นไหมคะเมื่อนำมาเขียนเป็นคำคล้องจองนะคะก็จำได้ง่ายขึ้นนะคะเวลานักเรียนอ่านนักเรียนก็จะอ่านแบบนะคะ เป็นยังไงคะอ่านแบบประทับใจนะ จะได้จำได้นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ขิงก็ราข่าก็แรงดอกบัวบานงานฝีมือนะคะจะคล้องจองคำที่หนึ่งหรือคำที่สองของกลุ่มคำท้ายก็ได้นะคะนี่คือคำคล้องจองสามพยางค์เอาละวันนี้มาไวไปไวค่ะลูกเปิดดูแบบฝึกหัดของหนูค่ะลูก เปิดดูแบบฝึกหัดของหนูเลยค่ะ หน้าอะไรนะเมื่อเช้าคุณครูให้งานไว้หน้า48ถึงหน้า50ค่ะหน้า48ถึงหน้า50นะไปดูหน้า48นะคะ น้ำชาอ้าวดูใครโยงได้แบบนี้บ้าง นะคะ แล้วฝึกอ่านเลยแก้วตา กับคำว่าอะไรลูกแก้วตา
ยาใจครับ
ยาใจนะคะ
เอา
ตา
ตัวตัว
กับยาขีดเส้นใต้คุณครูด้วยนะลูกนะขีดเส้นใต้คุณครู
แก้วตายาใจบ้านสวน
ที่นักเรียนโยงเส้นแล้วเนี่ยขีดเส้นใต้
บ้านสวน
เลยเนี่ย
ด้วยว่าคำไหนคือคำคล้องจองกันนะคะ ต่อไป
เนี่ย
บ้านสวน
ชวนมอง
นี่ซื้อจริงวันนั้นเนี่ย
ชวนมอง
ชวนมอง
ควรนะคะสวนสระอะไรสวน สระอัวนะคะ
อะไรด้วย
บ้านสวนนะคะขีดลงมานี่นะคะก็คือชวนมองนะคะ ขาลูก ว่าไงจ๊ะ ว่าไงคะน้องเกลทันไหมคะลูก
ทันค่ะ
โอเคเก่งมากเก่งมากนะลูกนะอาชีพอาชีพชออีนะคะพอพานสะกดนะคะอยู่ในแม่
รีบเร่งครับ
รีบเร่ง
กบ นะคะ
รีบเร่ง
หัวเราะ
รีบเร่ง
ใช้คำไหน รีบเร่ง
รีบเร่ง
นะ รีบเร่งโอเค
หัวเราะ
นะคะต่อไป
หัวเราะกับเงาะป่าครับ
คำว่าหัวเราะ
หัวเราะเงาะป่า
เงาะป่า
เงาะป่าค่ะเงาะป่าต่อไปคำว่านักร้อง
เงาะป่าครับ หัวเราะ ป่า นักร้องกับผู้กรครับ
ก่อน
นักร้อง
นัก
ท่องก่อน
ร้อง ร้องห้อง
ท่องก่อน
กลอน
ท่องกลอนนักร้องท่องกลอนอันนี้เป็นคำคล้องจองกี่พยางค์ลูก
สองพยางค์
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 คำคล้องจองสองพยางค์นะคะอ้าวขีดเส้นใต้ให้คุณครูด้วยนะลูกนะคือคำที่สองของกลุ่มหน้าคล้องจองกับคำที่หนึ่งของกลุ่มหลัง
ต่อไปจะสามพยางค์แล้วครับ
โอเค
ต่อไปสามพยางค์
ได้นะลูกอ้าวเปิดต่อไปค่ะตอนที่สอง
จาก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 
อ้าวอ่านให้หน่อยคนขับรถ
คนขับรถคนขับรถขับรถกับ
หน้า จดจำแม่น
ขับรถ
ตมมิ่น
จดจำแม่น
ตมงา
จดจำแม่นค่ะคนขับรถ จดจำแม่น
จดจำแม่
จำแม่น
ต่อไป บัวลอยเผือก
บัวลอย เลือกเสมอมา
เลือกสรรพนาม
เลือกสรรมานะคะใช้ไม้บรรทัดขีดนะลูกใช้ไม้บรรทัดขีดนิดนึงนะคะแล้วก็ตัวไหนที่คำคล้องจองกันขีดด้วยลูกเพื่อที่ว่าหนูจะได้มองได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ
โพ จา จอ
ต่อไปความพอใจ
พอใจ ความพอ
ใฝ่เรียนรู้
ใฝ่เรียนรู้
ใฝ่เรียนรู้ถูกต้องค่ะ ปลายปัญหา
น่าสนุกเฮ้ย
น่
น่าสนุก
น่าสนุก
าสนุกก็สามพยางค์นะคะ
ว่าวเล่นลม
ว่าวเล่นลม
ชมงานช้าง
ชม ตา
งามตาครับ
เอ๊ะตอนที่สองเนี่ยจะเป็นคำคล้องจองกี่พยางค์ลูก
สามพยางค์ สามพยางค์
สาม
คำคล้องจองสามพยางค์นะคะ ต่อไป เขามีคำคล้องจองให้นักเรียนและหน้า49เขามีคำคล้องจองให้นักเรียนแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้ขีดโยงคำว่าคำไหนคล้องจองกับคำว่าอะไรนะคะ ขีดเลยนะคะ
ไม่ใช่ครับ
อาหาร นี้อันนี้มันคล้องจองกี่พยางค์ลูกอาหารวันนี้
สามพยางค์ครับ
สามพยางค์ครับ
นกร้องเพลงเพราะ
สี่ครับ
สี่พยางค์นะคะนี่คือนะคะ
สี่ครับ
ต่อ
สี่พยางค์ด้วยกันก็ยังยึดพยางค์ท้ายเห็นไหมคะลูกพยางค์ท้ายคือพยางค์ที่สี่
มีตรงข้ามกับมี ตรงข้ามกับชายครับ
พยางค์ที่สี่จะคล้องจองกับคำแรกหรือคำที่สองก็ได้นะคะอย่างเช่นอาหารวันนี้นะคะมี
ค่ะ
กับ
มี
อยู่มากมายนะคะมายกับพายขีดอย่างนี้ไหมลูกขีดอย่างนี้หรือยังคะลูก
ไทย ผิดแล้วครับ
พ่อค้าแม่ค้า
โอ้โหโชว์เลยตรงนี้เนี่ย
เร่
ก็ค้ามัง
เร่เป็นคำแรกนะคะแต่เขาคล้องจองคำที่สองก็ได้นะลูกไม่ติดนะเร่มาทาง
กูเบอร์ สอง
ครับ
นะคะ
โต
มีปริญญา
งานการหล่อน
รักใคร่ปรองดอง
ตามกอง
ของ
โอ
ท้องที่
มา
แสนดีหนักหนา
สับ กับ
ช่วยกันทำงานนะคะงาน
พ่อค้า
กับล้าง
ล้างจานล้างช้อน พักผ่อนยามว่างนะคะ นักเรียนขีดให้ถูกนะ บางอันจะเป็นคำแรกของกลุ่มที่สองกลุ่มหลัง บางอันอาจจะอยู่ท้ายคำที่สองก็ได้นะคะ สังเกต
ขีดไม้กันหน่อย
แบบฝึกหัดได้นะคะลูก ต่อไปตอนต่อไปค่ะ ตอนต่อไป นำคำที่กำหนดมาเขียนเรียงลำดับใหม่ ให้เป็นคำที่คล้องจองกัน
ชมเชยครับ
ตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ร้องเพลง ไปเที่ยว หน้ามอง เหลียวหา ไม่มีคำไหนคล้องจองเลย ก็เลยนำมาเขียนใหม่เป็นไปเที่ยว เหลียวหา หน้ามอง ร้องเพลง
โย
ใครจะตอบคุณครูคะ สมใจ โปรยมา ลมโชย หน้าชม เอาร่มเกล้าอีกแล้ว เอาร่มเกล้า เรียงยังไงคะลูก เรียงใหม่ให้ดูหน่อยสิ
ลมโชยครับ
ว่าไงนะครับ เอาเรียงเลย
ไม่รู้ลมโชยโปรยมาครับ
แล้วไงต่อคะ
ลมโชยโปรยมาหน้าชมสด
ชมสมใจอ้าวดูซิของร่มเกล้าจะถูกไหม
ใสครับ โอ้
ค่ะ ลมโชย โปรย ชม สมใจนะคะ เอามาเรียงใหม่ให้เป็นคำคล้องจอง เขียนหนังสือให้ดีๆนะคะ นักเรียนบางคนเขียนหนังสือไม่มีหัวนะลูกนะนะคะ
ค่ะ
เขียนหนังสือให้มีหัวด้วยนะลูก
ครับ
เอาขอหน้าต่อไปลูก
ครับ
คุณครูขอมาไวไปไวค่ะ เพราะว่าฝนตกค่ะลูก มองได้ไม่ชัดเลย
ครับผม
บ้านหนูฝนก็ตก
ก็สดเหมือนกัน
แอบเห็นแล้วแอบเห็นแล้ว
บ้านผมไม่ตกครับ
ใช่ใช่เลยลูกใช่เลย ที่บ้านฝนตก
บ้านหนูฝนก็ตกค่ะ
นะ
บ้านหนูฝนไม่
นะคะ อุปสรรคในการเรียน
ไม่ตกครับ
มาดู นะคะมาดู
ไม่ตก
อ้าวอันนี้คุณครูเลี้ยงให้แล้ว หัวเราะ เงาะป่า
เงาะป่า
พา
เลยนะ
พาเดิน
เกินใจ
คืนใจ
นะ ข้อสองยังไม่ได้เรียงลำดับ ใครเรียงลำดับแล้วคะ พลังเรียงหรือยัง
ยังครับ
เอาขอพลังหน่อยซิข้อทำป้ายจดจำเลื่อนรถตักเตือน เอาคำไหนมาก่อนดีคะ
ตักเตือนเลื่อนรถจดจำทับป้าย
ใครได้ยินแว่วๆเสียงใครแว่วๆเอาใหม่
ตักเตือน
ยังไงนะ
เลื่อนรถ
เตือนเลื่อนรถจดจำทับป้าย
ถูกต้องถูกต้องค่ะตักเตือนขึ้นมาก่อนตักเตือนเลื่อนรถจดจำทำป้าย
จำทำป้าย
นะ อ้าวใครเขียนข้าวหอมนะคะใครที่ผิดนะคะแก้ไขด้วยนะคะต่อไปเพื่อนของฉันคำคล้องจอง3คำเป็นคนดี หมั่นฝึกตนแก้ไขใหม่สิลูกแก้ไขว่ายังไงดี
เพื่อนของฉันมัน
เพื่อนของฉันหมั่นฝึกตน
ตนเป็น คน
เป็นคน
อ้าวขึ้นต้นเพื่อนของฉันเหมือนเดิมใช่ไหมลูกหมั่นฝึกตน
ดี เพื่อนของ
ใช่
เป็นคน
ฉันมัน
ค่ะ
ดีถูกหรือเปล่านะ
ฝึกตนเป็นคนดี
ถูกต้องค่ะ
หมั่นฝึกตนเป็นคนด
เพื่อนของฉันหมั่นฝึกตนเป็นคนดีเอาข้อสุดท้ายค่ะข้อสุดท้ายทุกวันคืนกราบพ่อแม่ดูแลฉัน
ี
เอลค่ะ
กราบพ่อแม่
ค่ะพ่อแม่
ทุกวันคืนดูแลฉัน
ดูแล ฉัน ทุกวันคืน พ่อแม่ดูแลฉัน
กราบพ่อแม่
โอเค
ทุกวัน
ทุกวันคืน
ต้องเอากราบพ่อแม่ขึ้นต้นเห็นไหมคะกราบพ่อแม่ดูแลฉัน
ดูแลฉัน
ทุกวันค
ทุกืวันคืน
นนะคะ วันนี้นักเรียนก็ได้เรียนเรื่องของคำคล้องจองนะคะคุณครูฝากเวลาที่เหลือนะคะนักเรียนทำการบ้านเสร็จแล้วตามคุณครูแล้วนะคะนักเรียนทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยตามคุณครูแล้วนะคะทันคุณครูแล้วนะคะไม่เป็นภาระของผู้ปกครองเลยนะคะระหว่างนี้นะคะให้นักเรียนเนี่ยอ่านเรื่องของเรื่องอะไรนะ อ่านเรื่อง บทที่5ฝากบทที่5นะลูกนะฝากบทที่ 5นะคะ
ค่ะ ตาวันไหวครับ
ทำดีอย่าหวั่นไหวนะคะสนุกเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าเราจะมาฝึกอ่านนะคะในเรื่องของทำดีอย่าหวั่นไหวลองไปอ่านดูนะลูกนะนะคะเราได้เรียนรู้ของเรื่องคำคล้องจองแล้วนะคะบทนี้ก็จะเป็น คำคล้องจองนะคะทั้งเรื่องเลยนะคะเอาละวันนี้นะคะวันนี้เอาไว้แค่นี้นะลูกนะ
บ๊ายบายครับ
นักเรียนทั้งหมด
เกินนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณครูครับ
สวัสดีค่ะ
หน้าสวัสดีครับ